สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พบกันพ้อกันอีกคือเก่าเป็นประจำครับผมหลังหวยออกกับแนวทางหวยลาวยุคใหม่ครับผม ทางช่องเพชรหนองด่าน channel ได้คำนวณตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเป็นประจำครับผม คืองวดวันพุธที่สามสิบเดือนสิงหาครับผมอ้าวปลายเดือนเนาะครับเนาะอ้าวใกล้ใกล้จะสิ้นเดือนสิงหามาผู้ใดสิโชคสิหมานนำกัน สำหรับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าเฮาเนาะสำหรับสมาชิกทุกคนที่เขามารับชมเนาะครับเนาะอ้าว ขอบพระคุณหลายๆสำหรับกำลังแรงใจด้วยดีตลอดมาครับผม ถึงสิบ่หลายปานใด แต่ก็ได้กำลังใจที่ดีครับผมขอบพระคุณหลายๆ อาจสิยอดดูเฮาบ่หลายบ่เป็นหยังครับผมแต่ว่าแน่ๆก็ <coughs> คอยเป็นคอยไปเนาะครับเนาะบ่เป็นหยังครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ก่อนอื่นก็ให้รับชมติดตามกันสำหรับผู้ เซียนหวยนักเสี่ยงโชคที่บางคนเพิ่นอาจจะบ่ทันได้ตรวจว่างวดที่ผ่านมาคืองวดวันที่ยี่สิบแปด ออกตัวใดเนาะครับเนาะอ่ะเมื่อนี้ครับผมมารับชมติดตามกันครับผม นี่ครับผม งวดออกไปเมื่อคืนนี่ครับผม นี่ครับมีตัวใดแน่ทางช่องเฮามีบ่มีใกล้เคียงตัวใดแน่ก็อ่ะเอามาอ้างอิงจักหน่อยครับผมเอามา ให้พี่น้องเบิ่งก่อนบางคนยังบ่ทันได้ตรวจหรือบ่ทันรู้จักวิธีตรวจ หวยนะครับอ้าวเมื่อคืนหวยลาวงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดเดือนสิงหาครับผม เลขที่ออก แปดสองหก สี่แปดศูนย์ครับผม หกสี่นี่คือเลขล่างนะครับนะอ้าวสี่แปดศูนย์นี่คือเลขบน ส่วนแปดสองนี่ก็คือเลข ล่างชุดหกโตครับผมอ่ะ สำหรับเซียน หวยลาวผู้เพิ่น ติดตามประจำเพิ่นคงจะเข้าใจในรูปแบบการออกฉลากของทางลาวเพิ่นเนาะครับเนาะสิบ่คือเมืองไทยเฮา เมืองไทยเฮาเนี่ยรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามรางวัลที่สี่ที่ห้ากดกัน หมุนไม้อยู่เพราะปานนั้นเขาใช้เวลาหลายแต่ทางเมืองลาวเพิ่นเที่ยเดียวจบเลยครับผมชุบออกมาเที่ยเดียวสามรางวัลเลยครับผม บ่ว่าจะเป็นสามตัวสี่ตัวชุดหกตัวอยู่ใน อันเดียวเลยเนาะครับนะอ่ะ ว่ากันไปอ่ะเพิ่นมีตัวใดแน่บัดนี้รางวัลเลขล่างของเพิ่นหกสี่ครับผม ของเฮาเขาอยู่เลขวิ่งสี่เนาะครับเนาะนี่ครับผมเลขวิ่งเฮ็ดไว้สามกับสี่เขาอยู่เลขสี่ครับผมสำหรับเซียนเลขวิ่งอาจจะมีผู้โชคดีเนาะครับเนาะอ่ะ แล้วก็เลขคู่เฮาเขาตัวใดมานี่ได้ตะไก่เคียงเนาะครับ อ่ะ ของเพิ่นมีหกสี่แต่ของเฮาก็มีเจ็ดสี่ครับผม ไก่ไก่เจ็ดสี่ ไก่เคียงเนาะครับเราก็เจ็ดสอง <laughs> เจ็ดสี่ ส่วนของเพิ่นมีชุดหกตัวแปดสองมีเจ็ดสองไก่เคียงนะครับนะ แต่ส่วนตรงๆก็คือชุดบนแปดศูนย์ของเพิ่นครับผมเลขบนนะครับนะนี่ แปดศูนย์ ของเฮามีครับผม ศูนย์แปดครับผมออกตกกลับของเปิ้นเนาะครับเนาะนี่ ทางช่องเฮาได้คำนวณมาฝากพี่ฝากน้องครับผม อาจจะมีผู้โชคดีโชคหมานหรือจังไดกะ สิ้นไผดวงไผดวงมันเนาะครับเนาะเพราะว่า แม้แต่ผู้คำนวณก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเอาตัวใดมาออกเนาะครับเนาะคำนวณมาตามสูตร ออกมาจังสี่การนำเสนอกันแบบนี้ครับผมหวังว่าจะมีผู้โชคดีเนาะครับเนาะนี่คืองวดวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาครับผมเดือนสิงหา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันคืองวดสุดท้ายของเดือนครับผมวันพุธที่ สามสิบครับผม พุธที่สามสิบ สิงหาครับผม นี่ครับผม พุธที่สามสิบอ่ะงวด ต่อไปครับผมมาผู้ใดสิโชคดีโชคมาน้ำกัน มา รับชมติดตามกันครับผมขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมเป็นกำลังใจกัน ด้วยดีตลอดมาครับผมขอบพระคุณหลายๆและสำหรับผู้เข้ามารับชมใหม่นะครับเนาะผู้เพิ่งเปิดมาพอเพิ่งมาหัวจักกับทางช่องเฮากัน ยินดีต้อนรับครับผมยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับเนาะขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ รับชมติดตามกันไปค่ะเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ถูกใจกะ อย่าลืมครับผมให้กำลังแรงใจด้วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดลูกกระดิ่งไว้เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ทุกคลิปทุกงวดนะครับเนาะอ่ะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผมมีความคิดเห็นจังไหนแนะนำช่องเฮาครับผม ก็ยินดีรับฟังครับผมอ่ะ บอกลายอย่าห่างสำหรับพุธนี่วันที่สามสิบมีตัวใดแน่ครับผม ชุดสองตัวบนเอาให้ลองนำไปพิจารณานะครับเนาะ คู่แรกครับผม ห้าเจ็ด สองแปดแล้วก็ หนึ่งเก้าครับผม ลองนำไปพิจารณาเบิ่งดูมักบ่มักตัวใดก็สามารถนำไป เสี่ยงโชคได้ครับผมประกอบกันเสี่ยงโชคครับมีตัวมักเนาะครับเนาะ อ่ะ หกศูนย์แล้วก็ สามสี่ครับผมอ่านี่ครับผมสำหรับชุดสองตัวบนสำหรับงวดวันพุธที่สามสิบเดือนสิงหาเนาะครับเนาะอ่ะ สำหรับแนวทางหวยลาวยุคใหม่ของเฮาเนาะครับเนาะอ่ะ ทางช่องเฮาก็นำเสนอเป็นแนวทางให้ครับผมสำหรับผู้บ่มีสูตรแต่ว่ามักในการเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะบ่มีสูตรคำนวณจะจะเริ่มต้นตัวใดทางช่องเฮาขอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผม ให้ แนะนำ มารับชมติดตามกันครับผมครับมีตัวใดมักก็ลองนำไปเสี่ยงโชคเบิ่งครับผม บางครั้งออกตัวกลับ <laughs> บางครั้งออกชุดบนไปออกเลขล่างชุดเลขล่างมาออกเลขบน <laughs> เนาะครับเนาะอ่ะสำหรับเลขวิ่งกะ เฮากะติดแถบทุกงวดครับผม ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผม ชุดสามตัวต้นงวดนี้ก็ลงไว้ชุดเดียวคือเก่าเนาะครับเนาะ ห้าสองเก้าครับผมนี่ชุดสามตัวโต๊ดนะครับอ่ะ มีความคิดเห็นจังไรกะ ลองนำไปพิจารณาครับผมใช้วิจารณญาณนะครับนะอ่ะ ที่นี่ก็ชุดสองตัวล่าง ชุดสองตัวล่าง ไว้ที่ ห้าสอง เก้า หก สามศูนย์ครับผม เจ็ดแปด สี่หนึ่งครับผมอ่าลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวยุคใหม่เนาะครับเนาะอ่า บางคนเพิ่นอาจสังเกตว่าเออมาคือมาคล้ายๆกันคือมาใกล้ๆกันแถวกับตกเก่างวดเก่าแถวนั้นว่าตั้งงวดวันพุธคือกันแถวนั้น เป็นไปได้หมดครับผม บางครั้งเลขตัวเก่าออกอยู่ซ้ำๆกันก็เคยมีครับผมงวดสามงวดสี่งวด เมื่อแตะก่อนผมก็ลองเล่นเสี่ยงโชคคือกันเป็นคนผู้หนึ่งที่ชอบเนาะครับเนาะงวดจำได้ว่างวดซี่ซี่เนี่ยออกหอดสามงวดเรียงกันครับผมสมัยก่อนเนาะมันมีหอดเลข อะไรล่ะออมสินบ่ <laughs> เลขใหญ่ออกสองเที่ยวเลขออมสินออกที่หนึ่งครับผมโอ้ เป็นไปได้หมดครับผม อ่ะ สำหรับข้อหวยคงจะรู้ดีตัวเก่าออกได้ซ้ำซากนะครับเนาะเพิ่นจะเอาตัวไหนมาออกก็ได้ครับผม เพราะเราบ่สามารถจะรู้ได้อ่ะทีนี้เราจะมา คัด วงกลม ให้เหลือหน่อยตัวลงหรือเป็นความคิดเห็นของทั้งช่องสำหรับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา เห็นต่างกะบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเพราะว่ามักบ่คือกันคนเฮาอ่ะจุดสองตัวบนทางช่องเฮาขอวงไว้ ห้าเจ็ด สองแปดแล้วก็ สามสี่ครับผม ส่วนชุดสามตัวต้นเฮาก็มีไว้ให้ชุดเดียวสำหรับคลิป ใหญ่เนาะครับนะรายละเอียดชุดสามตัวต้นจะไปยุคคลิปวิดีโอช็อตคลิปสั้นอีกที่หนึ่งครับผม อีกสองชุดอยู่นั่นครับผม อ่ะทีนี้ก็ชุดสองตัวล่างขอวงไว้ที่ ห้าสอง ภาษาจีนไต้หวันเพิ่นก็บอกว่าจังไดล่ะ อู่สือเอ้อ <laughs> ครับภาษาไต้หวันเนาะครับเนาะจำได้เคยไปทำงานแต่หลายปีก่อน อู่สือเอ้อว่าซั่นว่าอ่ะแปลว่าห้าสิบสองเนาะครับเนาะ สนุกสนุกครับผมให้ผมดูกันไปนะภาษาไต้หวัน บอกห้าสิบสอง ห้าเพื่อนอู่ สือก็คือสิบคำว่าสองกับสองครับอู่สือเอ้อหรือห้าสิบสอง <laughs> ครับผม <laughs> ขำๆเนาะครับเนาะ แล้วก็ สี่หนึ่งครับผม ซื่อสืออีอ่านี่ว่าแต่วันอีกตัวหนึ่งครับผมสี่สิบเอ็ด หรือว่าสี่หนึ่งก็คือซื่ออี ถ้าว่าตรงๆก็ซื่อสืออีสี่สิบเอ็ดอ่ะ อ่ะสำหรับแนวทางหวยลาวงวดวันพุธครับอ่ะเสริมความรู้ภาษาไปนำนิดนึงครับผม อ่าทีนี้ก็ ถึงข้าว ตัวเด่นสำคัญครับผมคือเลขวิ่งขาดบ่ได้ครับผม ให้ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผมนำไปประกอบกันเบิ่งกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือช่องทางอื่นเนาะครับเนาะหรือสิไปจับใส่กันจังไดก็ อยู่กับดุลพินิจนะครับเนาะอ่ะความ โชคมันไพมันครับผมอ่ะงวดนี้เขาลงไว้สองตัวคือเก่าครับผมอ่ะ โชคดีโชคมันทุกคนครับผมจุดจุด สี่ห้าครับผมอ่ะเลขวิ่งบนล่าง สำหรับ งวดวัน พุธที่สามสิบเดือนสิงหาครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวยุคใหม่เนาะครับเนาะทางช่องเพชร หนองด่าน channel นำเสนอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮานำไปพิจารณาครับผม และสำหรับสมาชิกผู้เข้ามารับชมใหม่เนาะครับเนาะอย่าลืมครับผม อย่าลืมกดติดตามให้กำลังแรงใจโดยการกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยกันครับผม ติชมได้ครับผมแล้วก็ลบรูปกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับกดคำว่ารับแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ครับผม จะได้รับแจ้งเตือนทั้งคลิป หวยไทยหวยลาวนะครับเนาะสำหรับทางช่องเฮานำเสนอทุกคลิปทุกงวดครับผมอ่ะโชคดีโชคมาน้ำกันอาจจะ ดวงสมพงษ์อาจจะมันมีเงินใส่น้ำกันครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้คงจะ พอแค่นี้ครับผมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้คงจะลากันไปแต่เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ